ทุกวันนี้โลกเปลี่ยนไปสู่ยุคดิจิทัล เกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมากมาย แต่ภาษา ภูมิปัญญา และศิลปวัฒนธรรม ทั้งในระดับชาติและท้องถิ่น ยังคงเป็นสิ่งที่สะท้อนความงาม และความเจริญของมนุษย์ ทั้งยังเป็นรากฐาน พื้นฐานและภูมิฐาน อันเป็นอารยธรรมที่ถ่ายทอด สืบต่อกันมา จากรุ่นสู่รุ่น ที่ผ่านมาการดำเนินงานด้านศิลปะและวัฒนธรรม จะอยู่ภายใต้กรอบการดำเนินงานของภาครัฐ โดยมีภาคเอกชนสนับสนุน แต่สำหรับภาคประชาชนอาจยังไม่ได้มีบทบาทและการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง การสะท้อนปัญหา การพัฒนานโยบาย การเร่งรัดติดตาม และการเสนอแนะที่มีแนวทางแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม จึงต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ด้วยเหตุนี้คณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะ และวัฒนธรรม วุฒิสภาจึงได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมาธิการ ด้านศิลปะและวัฒนธรรม พร้อมคณะทำงาน ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ศึกษาตัวอย่างความสำเร็จของสถาบันด้านศิลปะและวัฒนธรรม ที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศ รวมทั้งศึกษาวิจัย ทำฐานข้อมูล และจัดเวทีสัมมนา รับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเพื่อเสนอแนะและเร่งรัดให้สถาบันภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดินเกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรม
เรื่องของ ภูมิภาษา และปัญญาแผ่นดินนั้น เป็นเรื่องสำคัญของงานศิลปะและวัฒนธรรม วัฒนธรรมนั้นเป็นวิถีชีวิต ส่วนศิลปะนั้นเป็นความเจนจัดในการปฏิบัติการงาน เพื่อให้ชีวิตมันดำรงอยู่อย่างเป็นปกติสุขและดีที่สุดในงานศิลปวัฒนธรรมมันจึงมีฐานที่สำคัญก็มีสามฐานคือหนึ่งสิ่งที่เป็นรากฐาน สองคือสิ่งที่เป็นพื้นฐาน และสามคือสิ่งที่เป็นภูมิฐาน เรื่องของปัญญาแผ่นดินนั้นเรายังแยกย่อยไปอีกว่าสำเนียงหรือภาษาของแต่ละภาคนั่นถือเป็นภูมิบ้านภูมิเมือง ถือว่าเป็นอัตลักษณ์เฉพาะท้องถิ่น ส่วนที่เป็นปัญญาของแผ่นดินนั้นหมายว่า ได้พัฒนาขึ้นมาสู่ความเป็นเอกลักษณ์ ของชาติ เอ่ยขึ้นมาแล้วรู้ว่าอ้อนี่เป็นของไทย ส่วนภาษานั้น มันเป็นทั้งหมดเหมือนกัน สื่อของความคิด สื่อของความเข้าใจ เพราะภาษามันมาพัฒนาในการใช้สื่อความ ใช้ในการสร้างประโยชน์ สร้างวิถีวัฒนธรรม ส่วนที่เป็นภูมิฐานก็คือสมมติภาษาเนี่ยจากการพูดแปลมาเป็นการอ่านการเขียนเนี่ยเพราะว่า การอ่านหนังสือเป็นวัฒนธรรมทางความคิด ส่วนการเขียนหนังสือนั้นเป็นอารยธรรมทางปัญญา ฉะนั้นทั้งสามอย่างนี้จึงสำคัญมากๆ ทำยังไงจึงจะให้มีพลังเป็นพลังของสังคมในการที่จะพัฒนาประเทศชาติหรือสังคมนี้ไปสู่ความมั่นคง แล้วก็ยั่งยืนได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของงานศิลปวัฒนธรรมครับ
แนวคิด สถาบันภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดิน องค์การมหาชน แบ่งกลุ่มเครือข่ายการทำงานร่วมกันเป็นสามกลุ่ม คือ กลุ่มภาษาและวรรณศิลป์ นักเขียน นักแปล สำนักพิมพ์ ภาษาพื้นถิ่น นักประพันธ์เพลง กลอนลำ กลุ่มภูมิบ้านภูมิเมือง แหล่งเรียนรู้ พิพิธภัณฑ์มีชีวิต ประวัติศาสตร์ โบราณคดี ของดีชุมชน และกลุ่มปัญญาแผ่นดิน ปราชญ์ด้านแพทย์แผนโบราณ หัตถกรรม ศาสนา ประเพณี อาหาร ศิลปะการแสดง และศิลปะพื้นบ้านแขนงต่างๆ
กรอบการทำงานนะคะของคณะทำงานของเราเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน หก เรื่องนะคะ อย่างแรกนะคะเป็นเรื่องของการรวบรวมกฎหมายหรือพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมสนับสนุนทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม กฎหมายฉบับใดบ้างที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้กฎหมายฉบับนี้ค่ะไปสนับสนุนให้ศิลปินในพื้นที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อันที่สองค่ะเป็นเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูลดิจิทัลศิลปิน เรียกว่าศิลปินทุกแขนงทุกประเภท ทุกพื้นที่ที่เราจะรวบรวมให้มีความเป็นปัจจุบันมากที่สุด อันที่สามค่ะเป็นเรื่องของการศึกษาจัดทำดูว่ามีปัจจัยมีอุปสรรคปัญหาองค์ประกอบอะไรบ้าง ที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนสถาบันภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดินเนี่ยให้มันเกิดขึ้นได้ ภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคีเครือข่าย อันที่สี่ก็คือเป็นการศึกษารูปแบบการดำเนินการจัดตั้งแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ มรดกทางศิลปะวัฒนธรรม ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการศึกษาต้นแบบในการทำงานส่งเสริมสนับสนุนเวทีการขับเคลื่อน อาจจะเป็นต้นแบบที่เราไปศึกษาดูว่าในต่างประเทศหรือในจังหวัดต่างๆ ตรงไหนที่เขาทำและมีบทเรียนที่ดี และข้อสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของการจัดทำรายงานเป็นรายงานพิจารณาศึกษาการขับเคลื่อนสถาบันภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดิน เพื่อที่จะได้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนทั้งเชิงนโยบายแล้วก็เชิงปฏิบัติต่อไปค่ะ
จริงๆแล้วก็คือในส่วนของการที่เราอยากได้ให้มันมีการตั้งนะคะสถาบันภูมิภาษาปัญญาแผ่นดินขึ้นมาเนี่ยเรามองว่ามันจะสามารถเป็นองค์กรในการขับเคลื่อน งานด้านศิลปะวัฒนธรรมภาคประชาชนที่มีความเป็นอิสระและเป็นสาธารณะได้อย่างแท้จริง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคณะทำงานของเราตั้งแต่มีคณะกรรมการศิลปินเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยที่เริ่มรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องศิลปินทั่วประเทศสี่ภูมิภาคมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทีนี้มันก็จะมีความคิดเห็นของศิลปินที่เข้าไปบอกว่าในส่วนของศิลปินเนี่ยอยากให้มีอะไรบ้างหากมีการปฏิรูปศิลปินปฏิรูปประเทศเนี่ยอยากจะให้เกิดอะไรขึ้นอยากจะให้เป็นอย่างไรโดยเฉพาะในส่วนของศิลปินพื้นบ้านศิลปินท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ยทีนี้ก็มีข้อเสนอเข้าไปว่าการทำงานของภาคประชาชนเนี่ยมันไม่ได้รับการยอมรับไม่ได้รับความสนใจไม่ได้ถูกนึกถึงเป็นชื่อแรกๆเวลามีกิจกรรมอะไร เราอยากให้ศิลปินมีตัวตนมีบทบาทในพื้นที่ชุมชนของตัวเองก็เลยคิดว่ามันน่าจะต้องมีองค์กรอะไรที่เป็นของศิลปินโดยตรงที่ขับเคลื่อนโดยศิลปินและคำว่าศิลปินมันหลากหลายสาขามากแล้วนอกจากศิลปินแล้วเนี่ยมันควรจะมีในส่วนของคนที่ทำงานเพื่อประเทศชาติสังคมที่อยู่ในชุมชนต่างๆที่มาช่วยสนับสนุนทำให้ท้องถิ่นมันเติบโตโดยรากฐานทางวัฒนธรรมแต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีองค์กรที่เข้ามาสนับสนุนตรงนี้หากมีสถาบันนี้ขึ้นมานะคะมันจะสามารถที่จะทำให้ศิลปินตัวเล็กตัวน้อยหรือว่าภูมิปัญญาที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยมีสังกัดมีหน่วยงานที่รองรับสถานะก่อนที่คนเล็กคนน้อยเหล่านั้นเนี่ยหมดพลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชุมชนของตัวเองทั้งที่พวกเขานี่คือเรียกว่าองค์ความรู้ของชุมชนหากไม่รีบเก็บองค์ความรู้เหล่านั้นเดี๋ยวมันจะสายเกินไปก่อนที่เรียกว่ามันจะไม่มีองค์กรไหนขึ้นมารองรับตรงนี้ค่ะ
สถาบันภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดิน องค์การมหาชน จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทย ภาคภูมิใจในคุณค่าของภาษา ภูมิปัญญาและศิลปะวัฒนธรรม ทั้งในระดับชาติและท้องถิ่น และเกิดการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนอย่างมีดุลยภาพ เพื่อต่อยอดและนำไปสู่การสร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ สร้างสรรค์จากฐานวัฒนธรรม เกิดชุมชนเข้มแข็ง และการพัฒนาที่ยั่งยืนของชาติในระยะยาวต่อไป